มาแล้วครับพี่มาแล้วมาแล้วถึงถึงที่หมายแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ชัดเจนเลยครับหนึ่งกไก่งองูสมุทรสาครเก้าแปดสี่ห้า เรียบร้อยครับเพื่อนๆตาม สัญญาใจอาอ้วนได้รถเรียบร้อยครับ จากสมุทรสาครครับเพื่อนๆครับ ไดเวอร์กำลังมาส่งเพิ่งมาส่งถึงที่ครับ อ้าวหาหูแบบปะอ้าว อ้าว <laughs> ทอดหมูครับเพื่อนๆทอดหมู ว้าอร่อยอร่อยเลยครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเลยเอาอีกชุดหนึ่งแล้วขายดิบขายดีขายแซ่บขายนัวจ๋าเจียงเมี่ยนจ๋าเจียงเมี่ยน จ๋าเจียงเมี่ยนครับเพื่อนๆครับ ตีสองครับเพื่อนๆดูนะ ตีสองครับพี่น้องครับเอาอีกแล้วครับไปขายตีสี่แล้วว่าซานว่าสัตว์พี่น้องแมวแซ่บว่าสันครับ เบิ่งเบิ่งแล้วมันก็ไข่ๆครับน้ำพริกอ่องแคบหมูของทางเหนือเชียงใหม่เชียงใหม่ แต่มันไม่ใช่นะครับมันเป็นจ๋าเจียงเมี่ยง <laughs> ไม่ใช่น้ำพริกอ่องนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
ยังคงภารกิจการสนับสนุนกำลังทหารตามแนวชายแดน
อร่อยอร่อยครับวันนี้ครับ
วันนี้คุณกันลงพื้นที่ชายแดนในพื้นที่ตำบลแหลมกัด
ฝีมืออาอ้วนครับ จัดให้คุณพ่อครับวันนี้ครับ
กับขนขบวนตู้คอนเทนเนอร์จำนวน ห้าสิบ ตู้หลังเคลื่อนมาจากชลบุรีเมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะ
ก้อยหรือลาบ
ซึ่งภารกิจวันนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเพื่อการนำไปใช้เป็นกำแพงแทนรั้วลวด
มันครับใครครับคา อร่อยเลยครับเพื่อนๆ เปรี้ยวหวานหมูนะจ๊ะที่รัก เจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าของสโลแกนไม่อร่อยไปหาหมอ โอเค แล้ว ใช่ไม่ต้องไม่ต้องนั่นมากเพราะว่ามันจะแข็ง นุ่มๆเพราะล่ะ มันจะแข็ง อันนี้เป็นไก่ไก่ไก่ผัดตะไคร้ครับเพื่อนๆไก่คั่วตะไคร้ คั่วกับน้ำมันให้เนื้อไก่รัดตัวนะครับแล้วค่อยแล้วค่อยปรุงเครื่องผัด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะต้อง เบาไฟลงครับ แล้วก็ลวกนะครับ น้ำน้อยไป เติมน้ำ เรามาหมักหมูกันครับเพื่อนๆสอนวิธีหมักหมู หมูนี่เนี่ย ครับล้างให้ดีนะครับแล้วก็ไหลน้ำเปิดน้ำไหลน้ำเปิดน้ำไหลน้ำ หมูหั่นเป็นชิ้นบางหรือหนา เปิดน้ำไหลน้ำครับเพื่อนๆ ไหลน้ำอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นะครับแล้วก็กรองเอาน้ำออก ครับมาหมักใส่ผง อ่าผงโซดา โซดาไบคาร์บอเนต หมักใส่ผงโซดาไบคาร์บอเนตครับ สองร้อย สองร้อยกรัมต่อเนื้อสองกิโลกิโลละหนึ่งร้อยกรัมกิโลละหนึ่งขีด ครับก็เยอะพอสมควรครับเพื่อนๆทีนี้ หมักทิ้งไว้แช่ทิ้งไว้ ผงโซดาไบคาร์บอเนตประมาณสักยี่สิบนาทีไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับด่วนๆนะฮะแต่ถ้ามีเวลาก็ทิ้งไว้เป็นชั่วโมง สองสาม ชั่วโมงยิ่งดีครับ แล้วก็มาไหลน้ำ ไหลน้ำข้อนี้ไหลน้ำก็คือว่า เปิดน้ำลงไปแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งปล่อยน้ำทิ้งปล่อยน้ำทิ้ง เพราะว่าต้องไหลน้ำไอ้ผงโซดานี่ให้หมดหมดนะครับ ถ้าไม่หมดเวลาเราหมักเสร็จเราไปลวกมันจะเกิดฟองแล้วเกิดเกิดความขม หมูเนื้อจะมีความขมติดขมเพราะนั้นเนี่ยเราต้องไหลน้ำทิ้งก่อน พอไหลน้ำทิ้งเสร็จเรียบร้อยก็ กรองเอาน้ำออกเอาแต่หมูเนี่ย มาลงเกลือก่อนเกลือนะไม่ต้องใส่อะไรใส่แค่เกลือเพราะว่าเกลือนี่เนี่ยเป็นจะเป็นตัวกัดเนื้อหมูเนี่ยให้เกิดเจล ครับเจล เนื้อหมูจะออกเป็นเมือก นะครับถ้าไม่มีเกลือหมูก็จะไม่ออกเป็นเมือก นะครับ เกลือจะทำให้เนื้อหมูเกิดปฏิกิริยา ครับ คั้นคั้นคั้นอย่างเงี้ยให้มันเรียบร้อย แล้วค่อยลงแป้งมัน เอาแป้งมันลง แป้งมันชูรสน้ำตาลนิดนึง ชูรสไม่ต้องใส่ก็ได้ น้ำตาลนิดนึง หมักทิ้งไว้ นะครับหมักทิ้งไว้ เรียบร้อยใส่แป้ง แป้งหมักทิ้งไว้ นะครับลงแป้ง ลงแป้งหมักทิ้งไว้เสร็จเรียบร้อยก็ เสร็จเปิดน้ำใส่นิดนึงอย่าให้มันแห้ง ลักษณะนี้คืออย่าให้มันแห้งจนเกินไปนะครับ ใส่แป้ง แป้งมันสำปะหลังหรือว่า แป้งข้าวโพดก็ได้ นะครับ ครับน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลไม่ต้องเยอะ ครับ ชูรสรสดีแล้วแต่นะครับ รสรสดีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยไม่ต้องไปเปลืองไม่ต้องไม่ใช้เลยสูตรนี้ไม่มีใช้นะครับเข้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับถ้ามันแห้งเกินไปก็เติมน้ำลงไปอย่าให้มันแห้ง นะครับอย่าให้เนื้อหมูแห้ง เติมน้ำลงไปอย่าให้มันแห้งเกินไป พอมันเข้ากันดี สุดท้ายก็คือน้ำมันพืช น้ำมันพืชลงไปก็ เยอะๆหน่อย แต่น้ำมันพืชนี่ก็เป็นตัว ประสานเนื้อ นะครับไม่ทำให้เนื้อเน่าเนื้อเปื่อย ไม่ทำให้เนื้อเน่า เพื่อนๆเคยเห็น ที่เขาดองอะไรไหมดองปลาเค็มอยู่ในน้ำมัน ไม่มีคำไม่คำไม่มีคำว่าเน่านะฮะ เทน้ำมันปิดหน้าไว้ไม่วันก็ยังไม่ตอมไม่ได้นะครับป้องกันเชื้อแบคทีเรีย ไม่ทำให้เนื้อเน่านะครับ ทำให้เนื้อนุ่ม เนี่ยคั้นๆใส่แป้งคั้นๆอย่างเงี้ย คั้นๆทิ้งไว้ ผัดให้มันเข้ากัน ตามด้วยน้ำมันพืชปิด หมักทิ้งไว้ เนื้อจะทำให้จะทำให้เนื้อนุ่มพอง นุ่มพองมาก น้ำมันพืช น้ำมันพืชเนี่ยเยอะพอสมควรนะ อย่าใส่น้อย ใส่น้อยไม่มีผล เพื่อนๆ เห็นไหม น้ำมันพืช คลุกเคล้า เคล้าให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณยี่สิบนาที แล้วเอาไปลวกน้ำ ลักษณะการลวกน้ำการใช้ไฟก็ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นกันนะครับ ก็คือหมายถึงว่าอย่าลวกในน้ำร้อนจนเกินไปลักษณะการลวกเนี่ยจะทำจะต้องลวกในน้ำที่เดือดไม่เกิน แปดสิบองศาสุดๆหกสิบองศาคือน้ำเดือดแล้วก็ปิดไฟเลยเปิดหรี่นิดนึงแค่พอมีไอ ไอจากน้ำเนี่ยขึ้นมาไออุ่นไอร้อนขึ้นมา แล้วก็หมูนี่ลงไปนะครับ ปล่อยให้หมูค่อยๆเซ็ตตัวลอยขึ้นมานะครับห้ามใช้ ไฟเดือดเด็ดขาด น้ำเดือดไฟแรงไม่ได้ นะครับลักษณะเดียวกันกับการทำลูกชิ้นนะฮะ ฮัลโหล ครับผม เออว่าไรว่าไร ครับ เออ ผู้เขาจะเอาไปเหตุแล้วค่ะผู้มาเออเออบัตตันแล้วค่ะ แม่น พอไว้พอไว้เป็นนะ พอไว้เถอะบอกเขาได้สักเจ็ดแปดปันเนี่ยเจ็ดแปดปันอ่ะ เออขอสักเจ็ดแปดปันอ่ะเพราะว่า เออหัวมันจะมานักไอ้กับไอ้จะต้องเอาเงินเนี่ยเดี๋ยวบ่มีปัญหาดูไว้ก่อนประมาณนั้นแหละเราค่อยว่ากัน ปัญหาหรอก แม่นแม่นเยอะแยะเลย เพียบเลยเดือนนี้น่ะ ไอ้จะเอาไปสอบไปทำขี่แหม มันต้องเอามันต้องเอาบ่เอามาได้ไอ้จะเอาไหนไป